ครับสวัสดีครับนานักตกปลาและ FC ทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิวฮะ กัดครับกัดครับอยู่ครับโอ้ย โอ้โห ไม้เดียวเองฮะ หลุด หลุดนะครับผม ยังเปิดกาวไม่จบเลยฮะ เอามา ไม้เดียวจริงๆครับ เปิดกาวไม่จบเลยฮะ กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับนานักตกปลาและ FC ทุกท่านนะฮะอยู่กับผมน้านนท์ สายชิวครับ นี้ออกมาตกปลา น่าจะเย็นมากจริงๆฮะ เมื่อกี้ยังกล่าวพูดกล่าวไม่จบเลยครับ ปลากัดแล้วหนึ่งแต้มมากันนะทันสองคนครับผม แล้วทันไปตกทางนู้นนะฮะ ไม่รู้วันนี้เย็นนี้จะได้แต้มหรือเปล่าครับ ติดตามไปด้วยกันเลยครับ โอ้เมื่อกี้เสียดายครับผม วัดขึ้นมาฝั่งแล้วครับหลุดนะฮะน่าจะโดนตัวเบ็ดตัวเดียวครับ น้ำใหม่ครับผม ยุงก็เยอะด้วยครับ เย็นแล้วด้วย เห็นว่าไล่กัดลูกปลาอยู่ มืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวครับนั้นทันได้ตัวฮะ นู่นครับ นั้นทันได้ตัวฝั่งนู้นครับผม มืดแล้วนะครับ เดินมาอย่างเงี้ย โอ้ใสสวยเลยครับ 3-4 ขีดแน่นอนครับตัวนี้ มืดเลยครับ โอ้ ไซส์สวยครับ นี่ครับผม โอเคครับขออนุญาต ท่านจับปลาโชว์หน่อยฮะ ไซส์สวยครับ โอ้ไซส์สวยอยู่ครับผม โอเคครับขออนุญาตถ่ายรูปกันนะฮะ ครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากครับ